ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง noob story นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในหน้าเกมของ Steal a Brainrot ทุกคนนะฮะ ตอนนี้นะครับพี่ก็ทำการ rebirth ครบ แปด ครั้งแล้วทุกคนนะครับ เป็นการ rebirth ที่แบบว่าสูงสุดแล้วในเกมนะครับ ก็เกิดใหม่ไม่ได้แล้วเนาะ ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าเฮ้ยเดี๋ยวมีการอัปเดตครั้งต่อไปเนี่ยเขาจะอัปเดตให้มีการเกิดใหม่ได้หรือเปล่านะครับ ของในร้านค้าจะมีการอัปเกรดหรือเปล่านะครับ คลิปนี้นะครับเราจะไม่ได้มาขโมยแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาทำการรีวิวของในร้านค้าแล้วกันว่าเมื่อเราทำการ rebirth แล้วเนี่ยของในร้านค้าเราจะได้อะไรมาบ้างนะครับอ่ะเริ่มอันดับแรกเลยนะครับก็คือมือตบและกันทุกคนอันนี้นะครับก็เป็นมือตบ ธรรมดานะครับ เมื่อเราเข้าเกมมาเนี่ยจะได้มือตบอันนี้นะครับ สีขาวอันนี้เลยทุกคนนี่พลังตบก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ตบพัว นะฮะก็กระเด็นเห็นไหมเออต่อมานะครับก็ อ่าเป็นมือตบอันที่สองนะครับ เมื่อเราทำการ rebirth ครั้งที่หนึ่งเราจะได้มือตบอันนี้มานะครับ นี่สีเทาๆ ตบพัว เห็นไหมก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ กระเด็น กระเด็นยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ต่อมาอันที่สามนะครับ นี่อันนี้ เห็นไหมเมื่อเราทำการ rebirth สองครั้งนะครับ มันจะได้มือตบอันนี้มาทุกคนนี่สีเหลืองๆนะฮะทองทองเหลืองๆนะครับ ตบพัว <laughs> เฉยๆอะแต่ก็เริ่มเห็นผลของการแบบว่าเขากระเด็นไกลขึ้นนะฮะพอ rebirth ครั้งที่สามใช่ไหมนี่อันนี้ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามนะครับนี่ หนึ่งสองสามนะครับ เป็นมือตบสีฟ้าแบบนี้เลยนะครับ เหมือนมือตบยางยังไงก็ไม่รู้นะอืม ตบพัว เห็นไหม เอออันนี้คือการ rebirth ครั้งที่สี่นะครับถุงมือสีเขียวเหมือนกัน เมื่อกี้สีฟ้าใช่ไหมอันนี้สีเขียวนะครับลวดลายเหมือนกันเลย ตบพัว มันเริ่มไกลขึ้นปะอันนี้คือการ rebirth ครั้งที่ห้านะครับถุงมือสีแดงทุกคน ก็ลวดลายคล้ายๆกันนะครับอ่ะมีตะปุ่มตะป่ำในถุงมือนะฮะแต่ว่ามันเป็นสีแดงสดเนี่ยดู ตบพัว <laughs> ไกลขึ้นนะ อ่ะต่อมานะครับถุงมือสสารมืดอันนี้คือถุงมือมืดนะฮะ อ่ะเป็นการ rebirth ครั้งที่หกนะครับถุงมืออันนี้เนาะตบพัว เป็นไงอุ้ยอันนี้ไกลนะครับเออพี่ว่าอันนี้ไกล อันนี้เป็นการ rebirth ครั้งที่เจ็ดทุกคนตบพัว อันนี้ก็ไกลนะ เนี่ยฮะเป็นไงมือ นี่ฮะอันนี้ครั้งที่แปดอันนี้ มาเดี๋ยวเรามาดูความแรงของการ rebirth ครั้งที่แปดนะถุงมือถุงมือที่แปดใช่ไหมเออตบพัว อุ้ยไกลอยู่นะทุกคนมันจะติดกำแพงเลยอะ อ่ะอยู่ตรงนี้นะ ตบ หัว เป็นไง <laughs> ไกลปะ สมราคาไหม ก็คือเนี่ย อันเนี้ยครับกี่ เอ็ม วะจำไม่ได้นะเดี๋ยวเรามารีวิวของชิ้นต่อไปดีกว่าทุกคนก็ชุด combo ก่อนแล้วกัน ชุด combo มันก็จะเป็นตัวนี้นะที่เขาใช้ combo ในการขโมยจะเป็น หัวของเมดูซ่านะฮะแล้วก็จะเป็น ผู้โยนเส้นด้ายนะครับก็การ combo ของสองชิ้นนี้นะครับก็คือแบบนี้นะฮะเอาเมดูซ่าเนี่ยยิงใส่เป้าหมายที่เราต้องการให้เขาแข็งนะฮะยิงโป๊ะแล้วรีบสลับเป็นปืนตัวนี้แล้วก็ยิงเส้นด้ายฮะติดแล้วเห็นไหมสิบวิครับแล้วลากได้เลยทุกคน <laughs> ลากไปไหนก็ได้ฮะจังหวะนี้ เอามันไปทิ้งไกลๆทุกคนลากมันไปไหนก็ได้นะเออเนี่ยฮะการ combo หนึ่งอย่างนะฮะคือ เราต้องระวังการ combo ชุดนี้นะฮะเราอาจจะโดนแบบคนที่เขาเล่นเป็นทีมอะ สาปให้เราแข็งก็ได้นะแล้วปุ๊บมันก็ลากเราออกจากบ้านนะฮะเออพอมันลากเราออกจากบ้านใช่ไหมบางทีอ่ะเราไม่ไม่ได้ดูว่าบ้านเราอ่ะโดนปลดล็อกหรือเปล่านะครับแล้วก็โดนของขโมยของไปออกจากนอกบ้านนี้แบบง่ายๆเลยนะทุกคนเนี่ยระวังด้วยนะการ combo ชุดนี้นะฮะเอออ่ะเดี๋ยวเรามาดูชิ้นต่อไปนะฮะ ชิ้นต่อไปก็เอาเอาตัวนี้กันดาบแห่งความโกรธสายรุ้งทุกคนสิบล้านนะฮะดาบเล่มนี้นี่ ดาบมาโพนี่อ่าเดี๋ยวลองดูดิอ่าเดี๋ยวพุ่งใส่เบคอนนะ แบบถ้าเราเราเราถือดาบแล้วเราพุ่ง กระเด็น แค่นั้นเองเหรอสิบล้านคุ้มไหมเนี่ย แต่มันใช้ได้เรื่อยๆนะฮะ ใช้ได้เรื่อยๆน่าจะเป็น damage เส้นตรง damage เส้นตรงนะครับอ่ะ เดี๋ยวดูนะ อ่ะไอสองคนนี้ปั๊บกระเด็น แล้วกระเด็นไกลด้วยดิ <laughs> ต่อมาไอ้นี่ก็คือหน้าด่านทัศนวิสัยทั้งหมดนะฮะหน้าด่านทัศนวิสัยทั้งหมดก็คือ ป้อมยิงนั่นเองทุกคนตัวนี้ฮะพอกดใช้แล้วจะเป็นประแจแบบนี้นะครับแล้วก็กดคลิกที่พื้นมันจะวางป้อมยิงเว้ย ระยะเวลาในการใช้หกสิบวินาที นะครับใครที่แบบเข้ามาในระยะเนี่ยก็จะโดนยิงเห็นไหม โดนยิงได้นะครับ เนี่ยใครที่เข้ามาในระยะโดนยิงได้นะครับ ถึงแม้ว่าตัวละครตัวนั้นน่ะจะใส่ผ้าคลุมล่องหนก็ตามนะครับก็ยังสามารถ โดนมองเห็นได้อยู่นะเออสำหรับเครื่องยิงตัวนี้นะครับช่วยได้เยอะเหมือนกันตัวนี้เอาไว้ป้องกันฐานได้นะทุกคน เครื่องสร้างโคลนนิ่งไอตัวนี้สามล้านน่ะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับเนี่ย มันเอาไว้ โคลนนิ่งตัวเราอีกทีหนึ่งอ่ะ อืมแค่นั้นเลยนะฮะ วิ่งโง่ๆนะครับ เออมันไม่วิ่งไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่อ่ะเหมือนหลอกเอาไว้หลอกล่อป้อมยิงด้วยปะมันน่าจะช่วยได้อยู่นะไอ้นี้ก็ยังไม่เคยเอามาใช้แบบจริงจังนะเครื่องมือตรงนี้นะครับเครื่องมือการขโมย ไอดี test ไปแล้วนะครับอ่ะดิสโก้คืออ่ะเดี๋ยวซื้อดิสโก้อ่ะดิสโก้ ห้าร้อยเค นะฮะ ดิสโก้ไม่มีอะไรมากทุกคนมันคือระเบิดเว้ย พอปาออกไปเนี่ยปั๊บเห็นไหม คนโดนระเบิดเรามันจะเต้นนะฮะนี่แล้วก็จะเป็นแบบวิบวับวิบวับแบบนี้นะฮะเออทำอะไรไม่ได้เลยเห็นไหม ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เนี่ยอย่างเช่นแบบอ่ะเราเราขโมยมาใช่ไหม ขโมยมาปั๊บ แล้วก็เอาดิสโก้ปา เห็นไหม ของหลุดออกจากมือเลยครับ ไม่ต้องไม่ต้องไปไล่หวดบางคนหวดไม่แม่นบางคนหวดไม่แม่นก็ไปปาเนี่ยก็คือแบบคลิกใส่ตัวครับพออยู่ในระยะใช่ไหม ถ้ามันอยู่ในระยะเงี้ยเออเราสามารถคลิกใส่ตัวได้เลยเห็นปะ อืมมันก็จะเต้นเลยครับไม่ต้องไม่ต้องวิ่งเข้าไปแล้วก็เอาไม้กระบองตีใช่ไหมบางคนแบบต้องไอ้พวกเนี้ยคือมันอยู่ในระยะประชิดไงแต่ถ้าเราวิ่งวิ่งเข้าไปในระยะที่แบบว่าอยู่ในระยะระเบิดอ่ะคลิกใส่ตัวมันก็เต้นได้เลยเห็นไหมแบบเนี้ยของหลุดออกจากมือเหมือนกันนะครับสำหรับ ลูกดิสโก้ระเบิดนะฮะ ต่อมานะครับก็จะเป็นพวกเอ่อ คอยความเร็วพวกนี้นะครับแล้วก็กับดัก ปืนยิงผึ้งทุกคนแล้วก็คอยแบบ combo นะครับการวิ่งแล้วก็การกระโดดแล้วก็โต๊ะแห่งความโกรธนะฮะแล้วก็จะเป็น creeper creeper hack เหรอเอ่อตัวยิงนะครับตัวนี้แล้วก็ปืนไฟฟ้านะครับพระคุณล่องหนอ่ะ อ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็คืออ่ะตัวนี้แล้วกัน สปริงตรงนี้นะครับก็แค่ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นแค่นั้นเองทุกคนเห็นปะ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวกับดักทุกคนก็คือวางเอาไว้ครับเนี่ยฮะพอวางเอาไว้ใช่ไหม ตัวเราเองเนี่ยไม่สามารถจะเหยียบกับดักของตัวเองได้นะฮะนอกจากพวกอ่า อ่าพวกที่จะมาโดของบ้านเราอ่ะเขาจะเดินมาเหยียบนะครับเนี่ยเห็นไหม ติดประมาณแปดวิเจ็ดวินะครับอืมต่อมานะครับก็คือปืนผึ้งถ้าวิ่งอยู่ในระยะเนี่ยมันจะขึ้นแดงแบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่ขึ้นแดงอย่างนี้เลยครับขึ้นแดงอย่างนี้เลยก็เดี๋ยวลองไปยกเขาดูนะลองยกเขาดูทุกคนอ่ะถ้าเรายิงในนี้คือยิงไปแล้วนะครับติดผึ้งไปแล้วนะ ติดผึ้งไปแล้วนะครับมันไม่สามารถทำให้ อ่าศัตรูที่ยกเขาบ้านเราเนี่ยปล่อยของออกจากมือได้นะครับมันแค่ทำให้เขาเนี่ยวิ่งเอ๋อทุกคนเนี่ย เป็นอย่างเงี้ยวิ่งแล้วเอ๋อนะครับซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายวิ่งหน้าไปหลังวิ่งหลังไปหน้านะครับอืมมันไม่สามารถทำให้ศัตรูที่ยกเขาบ้านเราอะปล่อยของในมือออกมาได้นะต่อมานะครับสปริงขาคู่นะครับแบบเทอร์โบนะฮะมันก็จะเป็นสปริงอันนึงวิ่งเร็วนะครับอีกอันนึงช่วยในการกระโดดสูงแค่นั้นเองทุกคนเนี่ยฮะกระโดดสูงแล้วก็วิ่งเร็ว นะฮะแล้วก็อันนี้โต๊ะแห่งความโกรธเกรี้ยวนะฮะการใช้โต๊ะนี้นะครับหน้าของเราเนี่ย ต้องแบบว่าเขาเรียกอะไรหน้าของเราอ่ะต้องต้องชี้ไปทางศัตรูแบบแม่นๆนะฮะแล้วก็กดปาไปนะครับมันก็จะออกแบบตรงๆแบบนี้เลยทุกคนเออแต่ถ้าแบบว่าเฉียงเฉียงใช่ไหมเฉียงเฉียงแต่เราจะปาศัตรูที่มันอยู่ข้างหน้าตรงเนี้ย อ่ะศัตรูอยู่ข้างเนี่ยอ่ะ เนี่ยศัตรูอยู่ข้างหน้านะครับแต่หน้าเราเนี่ยหันเฉียง พอมันปาปุ๊บมันก็จะวิ่งเป็นเส้นตรงก็คือมันจะปาไปในทางที่หน้าเราหันไปนั่นเองนะฮะนี่แบบเนี้ย แบบเนี้ยทุกคนเห็นปะคือเราต้องเล็งดีๆอ่ะตัวเนี้ยใช้ยากอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ว่า damage มันออกมาเป็น เอ โอ อี ไงเออมีสิบคนก็โดนสิบคนน่ะ <laughs> เออประมาณนั้นเลยนะฮะสำหรับโต๊ะตัวนี้นะทุกคนต่อมานะครับก็คือ ปืนตัวนี้นะครับมันเอาไว้ทำอะไรได้นะฮะนี่เห็นบันไดใช่ไหม เห็นบันไดใช่ไหมปกติเราต้องเดินขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม เออต้องเดินขึ้นใช่ไหมแล้วมันจะมีแบบติดแบบงึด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 หน่อยใช่ไหมทุกคนเออแต่ว่าแต่ว่าเนี่ยบางคนก็ขึ้นเป็นไหมกระโดดขึ้นใช่ไหมเออแต่ว่าแบบนี้ฮะ เราสามารถคอมโบได้นะใช้ผ้าคลุมล่องหนนะครับปั๊บ หยิบปืนขึ้นมา ยิงขึ้นไปอย่างเงี้ยเห็นไหมทุกคนเด้งขึ้นมาเลยฮะ เอาไว้ซุ่มโป่งนะฮะหรือไม่ก็แบบเฮ้ยวิ่งกลับบ้านไม่ทันว่ะอะไรอย่างเงี้ยบ้านประตูล็อกอะไรอย่างเงี้ยก็กดยิงมาได้เลยเออมันก็จะเร็วเร็วกว่าการวิ่งนิดนึงนะฮะ อ่ะผ้าคลุมล่องหนก็ไม่มีอะไรมากทุกคน พอกดใช้ใช่ไหมมันจะทำให้ตัวเราล่องหนนะครับแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับอันนี้ของดีก็คือถ้าซื้อผ้าคลุมล่องหนได้นะครับตัดพวกสปริงตรงนี้ออกไปได้เลยนะครับเออไม่ต้องซื้อมาใช้แล้วนะฮะต่อมานะครับปืนช็อตไฟฟ้า ปืนตัวนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะใช้ง่ายใช้ง่ายมากไม่ต้องตี แค่ยิง กดคลิกไปที่ตัวเนี่ยทุกคนแต่ว่ามันต้องอยู่ในระยะในระยะประชิดเหมือนกันนะครับเนี่ยยิงแล้วล้มเลยฮะ เห็นปะ ยิงแล้วล้มเลยทุกคน <laughs> ก็คือโดนช็อตนั่นเองนะครับเออก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนนะครับการรีวิวของในร้านค้าเนาะไม่น่าจะมีตัวไหนขาดตกบกพร่องไปแล้วใช่ไหมน่าจะรีวิวครบทุกชิ้นแล้วนะครับเนาะอ่ะประมาณนี้แล้วกันทุกคนสำหรับการรีวิวของในร้านค้านะครับก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่อง noob story ด้วยกันทุกคนนะครับไปแล้วครับไว้เจอกันสวัสดีครับ